คุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารที่สั่งผ่านแอป Delivery นะครับ วันนี้เราสั่งผ่าน Robinhood ครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านยุพาอาหารตามสั่ง นะครับ เขาบอกว่าอยู่ถนนพระราม 9 นะครับ ซอยพระราม 9ซอย19นะครับ วันอาทิตย์ปิดนะครับ เปิดทุกวัน6โมงเช้าถึง4โมงเย็นนะครับ ร้านนี้เราดูแล้วราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็เลยลองสั่งมาดูนะครับกะเพราหมูกรอบ 40เห็นไหมครับกระเฉดหมูกรอบ 45 พวกเนี้ยครับเห็นไหมราคายังไม่รุนแรงเท่าไหร่ก๋วยเตี๋ยว 45 อะไรพวกเนี้ยฮะกะเพราทะเล 55ก๋วยจั๊บ 45 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรครับร้านนี้ นี่นะครับคุณผู้ชมของร้านยุพาอาหารตามสั่งอันนี้กะเพราทะเล 55 บาทนะครับ มีกุ้ง 3 ตัวมีปลาหมึกครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ข้าวดูปริมาณนะครับ ข้าวเป็นตัวกล่องใหญ่นะครับ เป็นตัวกล่องอย่างนี้นะครับนะฮะ ก็เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่พอสมควรนะครับชิมรสชาติดูว่าใช้ได้ไหม รสชาติกลางๆนะครับ ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะครับจืดๆเราต้องปรุงเพิ่ม อันนี้คือผักกระเฉดหมูกรอบ พอดีแล้วจริงๆอ่ะถ้าผัดทะเลผมสั่งร้านอื่นนะมันถูกกว่าแต่เผอิญอยากกินผักกระเฉดหมูกรอบเลยมันมีอยู่ร้านเนี้ยนะครับเลยสั่ง ขนงหมูกรอบกระเฉดหมูกรอบขนงร้านนี้ไม่มีอีกร้านหนึ่งผมสั่งเขาไม่ค่อยเปิดตอนเช้าก็เลยไม่ทันโปร อันนี้กระเฉดหมูกรอบครับ45 บาทครับคุณผู้ชม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้หมูกรอบ10 ชิ้นเยอะนะครับกระเฉดยุ่มหนึ่งใช้ได้อยู่นะครับร้านนี้ ชิมรสชาติกัน โอเคครับรสชาติกลางๆนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับร้านยุพา อาหารตามสั่งนะครับ อันนี้55 บาทอันนี้45 บาท นะครับขายบนแอป Robinhood นะครับ พอดีเราใช้โปรโมชั่นส่วนลดนะครับ เป็น100พอดีก็เหลือ2อย่าง50 บาท แล้วก็ส่งฟรีช่วงนี้นะครับให้ช้อนมาด้วยช้อนไม่ค่อยอยากได้นะช้อนพลาสติกมันเยอะแยะหมดแล้ว มีน้ำปลาพริกนะครับครบเซตนะครับรสชาติถือว่าดีใช้ได้ครับ คุณผู้ชมลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ปริมาณนี้55 บาทปริมาณนี้45 บาทรับได้ไหมข้าวเยอะอยู่เนาะข้าวเยอะดีโอ้ข้าวเยอะดีครับ ถ้ารับได้นะครับนะฮะร้านไหนดีแล้วก็อวยร้านไหนห่วยแล้วก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองขอบคุณและสวัสดีนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ